ซื้อข้าวหน่อยครับ
ตีกันไวมากเลยเนาะ
ลูกชิ้น นี้
มันมีอะไรเอ่ย
อันนี้อันนี้ผัดลูกชิ้นนะ
ผัดลูกชิ้นเนื้อ
อืมแจมแจมเลยหนึ่งถุง
เอ็น เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมกินแต่ปูแต่ไก่แต่ปลาผัดลูกชิ้นบ้าง
อ่า ใช่ใช่ใช่ เอาอย่างละถุงเลยถ้างั้นอ่ะ
ครับ
เลขายังไม่ลงมาเหรอครับ
เอาเลขาวันนี้ ไม่เห็นลง
อ่า
เลขาทำไมไม่มาลงวะ
เป็นสายเนาะ
<laughs> เลขาขับรถเหนื่อยหรือเปล่า
เป็น เป็นอะไรว่าอืม แข็งด้วยครับ
ครับ อ้าวนึกว่าเลขาแบบ
อืม
ไม่ใช่ ห้าบาท
ครับผมห้าบาท
เอาตักน้ำแข็งให้เนี่ย
ไก่ทอด ผัดลูกชิ้นเนื้อเอ็น แล้วก็ ฉู่ฉี่ปลาดุก อืม แข็ง
นิดๆหน่อยๆก็ยิงกันเนาะทุกวันเนี่ย
ถูก แม่งหรูจังเลยเนี่ย ข้าวห้าบาทไก่ชิ้นนึง
มันมีกาแฟ
กาแฟหนึ่งป๋อง
ตำรวจไปห้ามปราม
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบพอดีนะมี
ตำรวจ ตำรวจนอกเครื่องแบบไปไปห้ามปรามไปลูกกินเหล้าในปั๊มมันพูดมากมันยิงตายเลย
ครับ
เก้าสิบ
โอ้โหเป็นลูกอย่างนี้ ก็จับได้แล้ว
พ่อวีจ๋าทางพรจ้ะ
อ่ะอันนี้ผมเอามาให้ป้าพอดี คนสนับสนุนช่องผมเขาให้มาเอาแจก
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมาก
กับ กับคนที่ผมไปถ่ายทำคลิป
เอา
เออ
เขาเจ๋
<laughs> ครับผ้ากันเปื้อน
โอ้เก่งมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ให้แล้วตอน
ครับครับ อ่าอ่าได้ได้ได้ครับ
ไก่ชิ้นหนึ่งห้าห้าบาท